เอาดีครับทุกท่าน เอานี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งจะมาคุยให้ฟังครับ พอดีผมดูข่าวนะครับ วันนี้แต่ไม่ได้เอาคลิปข่าวมาให้ชมนะครับ เพราะว่าอ่าไม่มีเวลาทำไม่ทัน แต่พอดีอยากจะพูดนิดนึงนะครับ แสดงความคิดเห็นนิดนึง คือเรื่องของเรื่องคือข่าวที่ว่าลูกเรือไทยนะครับ ถูกจับที่พม่าผมจำได้นะครับ ที่ว่าเรือประมงไทยถูกทหารพม่ายิง แล้วก็จับลูกเรือไทยไปสี่คน มีทหารอ่ามีลูกเรือไทยเสียชีวิตสองนะครับ แล้วอ่าหลังจากนั้นก็มีข่าวว่ารัฐบาลน่ะจะมีการประสานงานเพื่อให้ปล่อยตัวลูกเรือไทยนะครับอ่าทั้งสี่สี่สี่คน จนแล้วจนรอดนะครับ มาถึงวันนี้ก็พอดีข่าวออกมาแล้วว่าศาลพิพากษาจำคุกอ่ากว่าหกปีนะครับสำหรับไต้กงอ่ะหกปี ก็คือ ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันมันยังไง แต่ที่ที่ฟังข่าวเห็นคุณภูมิธรรมนะครับ ออกก็ออกมาพูดว่า เอ้ยหลังปีใหม่เนี่ย วันที่สี่เนี่ยวันชาติวันชาติของอ่าเมียนมาเดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวเหมือนกับจะพระราชทานอภัยโทษประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมฟังข่าวแล้วผมก็ แล้วแกก็บอกว่า อ๋อนี่มันเขาตัดสินแบบต่ำสุดละอะไรแบบเหมือนเหมือนเขาปาณีแล้วอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันมันเป็นยังไงอะนะกฎหมายอะไรยังไงไปไหนอันนี้ผมไม่ไม่รู้ แต่ที่ที่ผมมีความรู้สึกว่ามัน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 ไม่ค่อย มันไม่ค่อยถูกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะทำไมเวลาคนไทยอ่ะไปโดนจับที่ต่างประเทศหรือว่าลุกล้ำหรือไม่ลุกล้ำไม่รู้หรอกอ่าเพราะอยู่ในทะเลเนาะมันก็มันก้ำกึ่งอะนะทำไมมันถึงได้มีการจับแล้วก็ตัดสินพิพากษาอะไรก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเรียบร้อยภายในไม่กี่วันจบ โดยที่รัฐบาลไทยเองก็ไม่ได้ทำอะไรช่วยเหลืออะไรออกมา แต่ตรงกันข้ามนะครับ ที่ผมสงสัยมากเลยทหารว้าเนี่ยมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยมาเนี่ยสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยทำไมรัฐบาลไทยหรือเจ้าหน้าที่ไทยไม่เห็นทำอะไรเขาปล่อยให้อยู่มามาได้ยังไงอ่ะเนี่ยขีดอ่าสุดท้ายพรุ่งนี้ใช่ไหมครับวันที่สิบแปดเออเขาเรียกว่าสุดท้ายก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าเฮ้ยเขาไม่ออกนะถ้าจะให้ออกก็คือเดี๋ยวต้องขอเลื่อนเวลาไปสามเดือนบ้างล่ะหรือว่าเขาบางบางข่าวก็ออกมาบอกว่าอ๋อยังไม่เห็นมีการเจรจากันอ่ะผมฟังแล้วผมก็งงนะคือ อ่าพม่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ยเยอะมากใช่ไหมคนพม่าเนี่ย เข้ามาก็ก่อปัญหาเยอะแยะนะครับสร้างความเดือดร้อนเข้ามาผิดกฎหมายบ้างอะไรบ้างนี่ล่าสุดก็เห็นไป เอ่อไปไล่ ถีบรถมอเตอร์ไซค์ ผู้หญิงคืนเดียวสองสองคนสองคัน เออก็คือหวังจะข่มขืนเขานั่นแหละ คือและสิ่งเหล่านี้มันมาอยู่เมืองไทยแล้วเขามาทำอะไรนู่นนี่นั่นกับประเทศไทยได้สนุกสนานเป็นที่ แต่คนไทยก็ไม่เห็นทำอะไรจับได้ก็เออส่งกลับ จับได้ส่งกลับ แล้วทำไมลูกเรือประมงไทยเนี่ยที่ไปโดนจับเนี่ยทำไมเขาจับได้เขาไม่ส่งกลับบ้างทำไมต้อง ตัดสิน จำคุก ผมก็ไม่เข้าใจ ทำไมทีคนไทยจับได้ส่งกลับส่งกลับ ที่เขามาทำผิดในเมืองไทยเราจับได้ส่งกลับ ผมนี่ผมฟังข่าวแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเออมัน ประเทศไทยเราเนี่ยมันก็แปลกๆดีนะมันมันยังไงไปรู้ แล้วเหมือนว้าเนี่ย มาอยู่ได้ไงอ่ะ ตั้งแต่ขุนสาเนอะ พอขุนสาไล่ขุนสาออกไปได้ก็ว้าแดงก็มาอยู่แทนก็อยู่มาเท่าทุกวันเนี้ย หรือว่าเขามาอยู่แล้วทำกิจการต่อจาก ขุนสาหรือเปล่า แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าลูกค้าใช่ไหมมันต้องอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามัน ได้สะดวกในการจัดส่งสินค้าหรือเปล่า ผลิตสินค้าอยู่ตรงนั้นแล้วก็ส่งเข้ามาในประเทศไทยได้ง่ายหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมัน ที่พวกเขามาไปอยู่ในประเทศไทยแล้วมาทำสิ่งเนี้ยเขาก็ทำได้ตลอดแล้วทำไมไอ้คนไทยแค่ขับเรือไปหาปลาหาปลาไปเรื่อยๆนี่โดน โดนยิงเลย แล้วก็จับ ติดคุกพิพากษาจำคุกหน้าตาเฉยเลย คือเราจะไม่ คือเราจะปล่อยให้คนไทยอ่ะโดนแบบนี้แบบนี้ตลอดผมก็ไม่เข้าใจนะผมก็ไม่เข้าใจ แล้วรัฐบาลเองและคุณภูมิธรรมเองก็ออกมาพูดหน้าตาเฉยเลยนะพูดแบบ พูดหน้าไม่อายอ่ะ บอกว่าเอ้ยเอ้ยเขาตัดสินแบบ ขั้นต่ำแล้ว นะ เขาปาณีแล้วอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห คดีต่ำตัดสินแบบต่ำสุดแล้วที่ที่ไอ้พม่ามาอยู่เมืองไทยเต็มแล้วเข้ามาผิดกฎหมายเต็มประเทศอยู่เนี่ย ทำไมคุณไม่ คิดว่ามัน ไม่ไม่คิดว่าเขาทำผิดบ้างเหรอหรือว่ายังไง เออที่คนไทยเข้าไปประเทศเขานิดหน่อยไหมกลายเป็นเรื่องทำผิดใหญ่โตจับติดคุกยิง เออ แล้ว ทหารไอ้พวกว้าแดงนี่ก็ถือว่าเป็นพม่าเหมือนกัน เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งฐานเอา มีเป็นทหารด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าชาวบ้านด้วย เออปฏิบัติการอยู่ในเขตไทยมาเป็นสิบสิบปีก็อยู่มาได้หน้าตาเฉยอีก ผมเห็นแล้วผมก็ ไม่ไม่รู้ว่า คนไทยคนอื่นเขาคิดเหมือนผมไหมแต่ผมนี่ผมมีความรู้สึกว่ามัน มันเกินไปปะ แล้วรัฐบาลก็ไม่คิดจะทำอะไรไม่คิดจะช่วยเหลืออะไรก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ มีข่าวมาบอกหลังปีใหม่เขาจะอภัยโทษให้อ่ะก็คอยดู วันที่สี่เขาบอก คือผมไม่รู้หรอกนะว่าว่ารัฐบาลนะแบบมีการประสานงานหรือทำอะไรเป็นไงแต่ดูแล้วมันหน่อมแนมอ่ะ ใครจะคิดยังไงก็ช่างแล้วตอนนี้เห็นไหมครับ สังเกตให้ดีนะว้าแดงก็บอกจะไม่ออก พม่าก็ยิงเรือประมงไทย ฮุนมาเน็ตเอาอีกแล้วเขมรนะครับประกาศบอกว่าเขมรจะไม่ยอมเสีย เกาะ กูดให้ประเทศไทยแน่ แน่ ไปนั่นอีก เพราะถ้าจำความได้เกิดมาผมไม่เคยเห็นว่าเกาะกูดเป็นของเขมรสักทีถ้าเกาะกงอะใช่ เห็นไหม เห็นไหม มันเหมือนแบบพอมีรัฐบาลที่อ่อนแอปวกเปียกไม่ได้สนใจหาเหวอะไรเลยเนี่ยก็วันๆ แล้วทีนี้ก็เป็นยังไงล่ะครับ แม้แต่ประเทศแบบ เขมรพม่า ลาวอย่างเงี้ย เออ พูดจาดูถูกดูแคลนประเทศไทยดูหมิ่น ยึดอีสานอย่างเงี้ย ทุกวี่ทุกวัน พม่าอยากทำอะไรกับไทยก็ทำเขมรอยากจะทำอะไรกับไทยก็ทำ เฮ้ย เราเกิดมาในยุคไหนกันวะเนี่ยกองทัพไทยมีทหารร่วมสามแสนนายมันไม่ใช่ของน้อยๆ เครื่องบินรถถังมีเยอะแยะ เรือรบก็มีแล้วเราจะอยู่แบบเนี้ยอยู่ให้แบบ คนรอบประเทศรอบข้างเนี่ยทำกับเราแบบนี้ตลอดไปเลย ทำไมไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างบ้างผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมว่านะ ทหารน่ะ ท่าน ไม่ต้องรอรัฐบาลหรอก ถึงเวลาทหารที่ต้องทำอะไรแล้วครับ อย่าอยู่เฉยๆเลย อย่างน้อยๆก็ทหารท่านก็เป็นลูกหลานท่านเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเป็นชาวบ้านนะนะเป็นลูกหลานชาวบ้านประชาชน ทหารอย่าไปเป็นลูกหลานนักการเมืองเลย ถ้าเป็นนักการเมืองแบบนี้มันไม่ได้นำพาประเทศชาติเจริญหรอก ผมว่านะ ตัดสินใจอะไรก็รีบทำเถอะครับ ประชาชนมันจะตายกันหมดแล้ว